สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าจากทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้า มาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้สวยๆสภาพดีๆเลยครับ นางฟ้าเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นแชมป์ YTO ME สามห้าสี่ นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดในดิน่าและมีผานพรวน ให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมสวยๆครับ เป็นผานหกนะครับ ติดตัวมาเลยนะครับของแชมป์นะครับผม ดอกยางสี่เส้นสวยๆเลยนะครับ สภาพเนียนๆครับแชมป์คันนี้ครับผมสามสิบห้าแรงครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจแชมป์ YTO สามสิบห้า แรงนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับศูนย์แปดหนึ่ง สามหกห้า เก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ห้า ห้าสองสามเจ็ดนะครับ เรามาดูตัวรถกันใกล้ๆครับ ใบมีดดินหน้ายังสวยๆนะครับ ไม่ยุบไม่ย่น เล็บเต็มนะครับผม ตัวรถเนียนๆครับ เครื่องเนียนครับคันนี้ สีสันเดิมครับ อ่านยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ด้านหลังสวยๆครับ <coughs> ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาแชมป์นะครับผม YTO สามสิบห้า แรงนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ ตัวนี้รถเดิมๆเลยนะครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องแล้วดูการขับเคลื่อนกันครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผมระบบไฮดรอลิกดีครับ ไฮดรอลิกไว้ครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับผม เป็นแชมป์อีกคันที่สวยเลยนะครับผมคันนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดครับมองหาแชมป์อยู่นะครับผม อันนี้เหมาะครับผม สภาพนางฟ้าสวยงามครับ เป็นรถไล่นะครับคันนี้ เป็นรถไล่นะครับผมคันนี้นะครับผม เป็น YTO สามสิบห้า แรงนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมรถไถแชมป์คันนี้นะผมสามสิบห้าแรงมาในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีอุปกรณ์หน้าหลังให้ครับผม แล้วก็อย่าลืม ติดต่อมาเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับขอขอบคุณครับ